ข้อใดไม่ใช่แอปพลิเคชันที่มิจฉาชีพนิยมใช้หลอกลวงในประเทศไทย ข้อหนึ่ง Facebook ข้อสอง ไลน์ ข้อสาม Tinder ข้อสี่ WhatsApp คุณย่ารู้จัก Tinder ไหมครับ
รู้จักแต่ทินเนอร์ค่ะ
อันนี้
ข้อสาม
ข้อใดคือมิจฉาชีพที่มาในคราบพนักงาน call center ของธนาคาร
จริงๆใจร้ายว่าเลือกข้อหนึ่ง
อ่า
เพราะมันมองเหมือนกับว่าติดต่อเจ้าหน้าที่มันเหมือนกับว่าส่วนตัวเกินไป
อ่าฮะ อ่า
มิจฉาชีพที่มาหลอกเราก็คือข้อ หากคุณสนใจเรียนรู้วิธีการรับมือกับกลโกงในโลกออนไลน์ พิมพ์คำว่าสนใจในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code เพิ่มเราเป็นเพื่อน แล้วเข้ามาเรียนรู้ได้ที่ ไลน์ Official เก๋าชนะ เก๋าชนะ สวัสดีครับ และนี่ก็คือรายการเก๋าชนะ เกมโชว์ออนไลน์สุดสนุกครับที่จะให้ทุกคนนะครับ รู้เท่าทันกลโกงในทุกรูปแบบที่ทุกวันนี้ครับ มาก๊อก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 มาเคาะประตูครับ หลอกลวงเราถึงหน้าบ้านเลยครับ แต่หากเพียงแค่คุณดูรายการเราครับ รับรองว่าคุณจะรู้ทันกลโกงของมิจฉาชีพอย่างแน่นอนก่อนอื่นนะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ที่สนับสนุนรายการเก๋าชนะนะครับ ขอบพระคุณครับ รายการเรานะครับจะแข่งขันตอบคำถามแบบเป็นทีมนะครับ โดยทีมหนึ่งนะครับจะมีทั้งวัยเก๋าและวัยมัน วัยมันเป็นผู้ช่วยวิเคราะห์คำถาม และวัยเก๋าเป็นผู้ตอบคำถามครับ และผู้ชนะมีเพียงทีมเดียวที่จะรับเงินรางวัลสูงสุดถึง สองหมื่น บาท และวันนี้นะครับมีผู้เข้าแข่งขัน สอง ทีมด้วยกันนะครับ ขอต้อนรับทั้ง สอง ทีมเลยเริ่มจากทีมแรกครับ ทีมพ่อเก๋าลูกเก๋ครับ นั่นก็คือ คุณพ่อโอและน้องวีกิตครับ
ครับสวัสดีครับจากทีมพ่อเก๋าลูกเก๋นะครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่อสุวัฒน์ครับ อายุ ห้าสิบแปด ปี ประกอบธุรกิจส่วนตัวนะครับ วันนี้มาพร้อมผู้ช่วยนะครับ
ครับผม
อ่าน้องวิกกี้ครับ
ค่ะชื่อวิกิตค่ะอายุยี่สิบปีค่ะเป็นนักศึกษาค่ะ
น้องวีกิตอายุยี่สิบเหรอ
ใช่ค่ะ
เฮ้ยหน้าเด็กมาก พี่นึกว่าอยู่แบบมมต้นมปลายอ่ะ คุณพ่อก็ยังหนุ่มเลย โอ้โห คุณพ่อโอและน้องวีกิตครับ มีกองเชียร์มาเชียร์ไหมครับ
ดีครับ
ดีค่ะ
ขอเสียงกองเชียร์หน่อยครับ
ป๊าป๊าสู้ๆวิกกี้สู้ๆป๊าป๊าสู้ๆวิกกี้สู้ๆ
นี่กำลังใจมาล้นนะฮะ โอเคครับ ไปรู้จักกับทีมที่สองกันดีกว่านะครับ ทีมบ้านรอดบุญแก่เก๋าเกมครับ คุณพ่อโนและคุณย่านิตยาครับ สวัสดีครับ
อ๋อดิฉันนิตยารอดบุญค่ะ
ครับผม
อายุเจ็ดสิบ
ชื่อชำนาญกิจภาคคุณครับเอ่อเป็นพนักงานบริษัทครับอายุ สี่สิบสอง ครับ
ก็ยังดูแบบยังหนุ่มเนี่ยก็คุณย่าก็ยังสาวอยู่ มีกองเชียร์มาด้วยใช่ไหมครับ
ได้ครับ
ใช่ค่ะ
ขอเสียงกองเชียร์หน่อย
แม่โอกับน้องปู ค่ะพี่ก้าวสู้ๆนะ หนูเป็นกำลังใจให้
ได้ยินเสียงแบบนี้กำลังใจมาเต็มเลยครับโอเคครับทีนี้ครับกติกาของเราง่ายมากๆครับทั้งสองทีมจะต้องเล่นเกมกับเราครับจะแข่งขันทั้งหมดนะครับคนละสองข้อด้วยกันครับก็จะมีคะแนนต่างกันไปนะครับเมื่อรวมคะแนนสองข้อแล้วทีมไหนคะแนนมากกว่าก็เข้ารอบต่อไปไปเลยง่ายไหมครับ
ง่าย
ง่ายครับ
ง่ายนะฮะบอกแล้วว่าง่ายครับผมเริ่มจากทีมแรกดีกว่านะครับทีมพ่อเก๋าลูกเก๋พ่อโอกับน้องวีกิตนะครับพร้อมไหมครับขอเสียงดังๆพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
พร้อมครับ
แล้วกองเชียร์พร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
โอเคครับงั้นทีมพ่อเก๋าลูกเก๋ครับคำถามแรกเลือกเลยครับว่าจะเลือกคะแนนอันไหนน้องวีกิตถามกองเชียร์ได้กองเชียร์บอกได้นะครับ
ข้อแรกร้อยหนึ่งไหม
ร้อยหนึ่งเนาะ
บนล่าง
สองร้อยหนึ่งก่อน
ก็ได้
อ่างั้นสรุปร้อยหนึ่งเลยครับ
ร้อยค่ะ
ร้อยหนึ่งบนหรือล่างดีครับ
บนค่ะ
ได้ครับบนเลยครับ
มีบนล่างเลย
บนนี่สามตัวตรงหรือโต๊ะเต็งครับ ไม่ไม่ใช่หวยเนาะ และคำถามหนึ่งร้อยคะแนนนี้ครับเกี่ยวข้องกับสถานการณ์การโกงครับถ้าพร้อมแล้วขอคำถามจากมิจฉาชีพมาเลยครับคำถามมีอยู่ว่าข้อใดคือมิจฉาชีพที่มาในคราบพนักงาน call center ของธนาคารมีตัวเลือกให้นะครับตัวเลือกข้อที่หนึ่งนะครับเขาบอกว่าให้ลูกค้านะครับติดต่อทางไลน์กับเจ้าหน้าที่ข้อสองสอบถามข้อมูลวันเกิดลูกค้าข้อสามให้ลูกค้าแจ้งเลขสี่ตัวท้ายเบอร์มือถือข้อสี่ไม่มีมิจฉาชีพเลยมีสิบห้าวิครับในการวิเคราะห์สิบห้าวิครับนับถอยหลังเลยครับไปเลยครับ
จริงๆใจไปก็เรียกข้อหนึ่งนะ
อ่า
เพราะมันมองเหมือนกับว่าติดต่อเจ้าหน้าที่มันเหมือนกับว่าส่วนตัวเกินไป
อ่าฮะ เออ
มันไม่เป็นทางการอันนี้วันเดือนปีเกิดเนี่ยปกติแล้วอ่ะธนาคารอ่ะเขาต้องสอบถามเพื่อความ
เออ
ว่ายืนยันตัวตนเนี่ยเพราะเขาไม่เห็นเราไม่เห็นบัตรประชาชนเรา
อ่าฮะ
ใช่ไหมไอ้สีตัวหลังมือถือนี่ไม่ค่อยแน่ใจ
อืม
แต่ถ้าเราโทรมือถือไปมันต้องขึ้นอยู่แล้วไง
อ่าใช่ใช่
ใช่ไหมเพราะงั้นอาจจะไม่เกี่ยว
ใช่
งั้นคิดคิดว่าน่าจะเป็นข้อ
เหลือห้าวิแล้วครับ
เอา
ข้ออะไร
ข้อ
คิดว่าข้ออะไร
ข้อหนึ่งดีกว่าข้อหนึ่งข้อหนึ่งคิดว่าข้อหนึ่งนะข้อหนึ่ง
อ่าข้อหนึ่งข้อหนึ่งตอบเลย
หมดเวลาครับผมต้องตอบนะครับและคำตอบนะครับว่าข้อนี้นะฮะข้อใดนะครับคือมิจฉาชีพที่มาในคราบ call center ของธนาคารพ่อเก๋าลูกเก๋ตอบว่า
ข้อหนึ่งครับปกติแล้วต้องติดต่อเราจะไม่ติดต่อเจ้าหน้าที่โดยตรงนะครับการสอบถามมันข้อมูลเกิดก็ธรรมดาปกติก็มีสอบถามอยู่แล้วและอันอันข้อสามก็ไม่ค่อยแน่ใจสี่ตัวท้ายเบอร์มือถือไม่ทราบขอทำไม
ครับอืมหรือจะเปลี่ยนใจคุณพ่อเปลี่ยนใจไหม
ไม่เปลี่ยนครับ ไม่เปลี่ยนครับ
ไม่เปลี่ยนเพราะฉะนั้นครับตอบแล้วนะครับทีมพ่อเก๋าลูกเก๋ตอบว่ามิจฉาชีพในข้อนี้คือข้อหนึ่งฮะให้ลูกค้าติดต่อทางไลน์กับเจ้าหน้าที่และข้อนี้ครับคำตอบนั้น <laughs> มิจฉาชีพที่มาหลอกเราก็คือข้อ ข้อหนึ่งถูกต้องครับ <laughs> รับไปเลยหนึ่งร้อยคะแนนนี้ครับรับไปก่อนเลยนะฮะก็อย่างที่คุณพ่อโอวิเคราะห์มาถูกต้องหมดเลยครับคุณพ่อข้อนี้คุณพ่อโอเก่งมากครับวิเคราะห์ถูกรับไปเลยครับหนึ่งร้อยคะแนนสะสมไปก่อน มาถึงทีมที่สองครับทีมบ้านรอดบุญแก่เก๋าเกมคุณพ่อโน้ตคุณย่านิดครับทีมที่หนึ่งนะครับพ่อเก๋าลูกเก๋นำไปแล้วหนึ่งร้อยคะแนนเราต้องตามไม่ทันเนอะคำถามข้อนี้ครับจะเลือกคะแนนเท่าไหร่ดีครับปรึกษาหารือครับทั้งพ่อโน้ตคุณย่านิดครับแล้วก็กองเชียร์ด้วยข้อนี้จะเลือกคะแนนเท่าไหร่ดีครับ
ร้อยหนึ่งค่ะร้อยล่าง
แล้วแต่ย่าเลยครับ
คุณย่าเลือกร้อยหนึ่งนะถ้าตอบถูกก็เสมอเท่ากันตอบผิดก็ศูนย์นะโอเคนะครับขอเสียงน้องปูนหน่อยน้องปูนน้องปูนหลับยังคะ
ยังค่ะเปิดตาปูค่ะ
ยัง โอ้ยแล้วไปไหนมาเนี่ยไม่ได้ยินเสียงน้องปูนเลยอะไปไหนมาครับ
ก็ลุ้นอยู่ไงคะ
อ๋อลุ้นลุ้นลุ้นอยู่ลุ้นอยู่พี่ขอโทษพี่ขอโทษโอเคครับคุณย่าเรียกมาแล้วและคำถามหนึ่งร้อยคะแนนนะครับของทีมบ้านรอดบุญนะครับเกี่ยวข้องกับ สถานการณ์การโกงขอคำถามจากมิจฉาชีพครับข้อใดไม่ใช่แอปพลิเคชันที่มิจฉาชีพนิยมใช้หลอกลวงในประเทศไทยคุณย่าคุณย่าเข้าใจคำว่าแอปพลิเคชันไหมครับ
เข้าใจค่ะเข้าใจ
ในตลาดมีขายไหม
อืม ไม่
ไม่มีคุณย่าฟังคำถามให้ดีนะครับเขาบอกว่าข้อใดไม่ใช่แอปพลิเคชันที่มิจฉาชีพนิยมใช้หลอกลวงในประเทศไทยถ้ายากไปเรามี choice ให้เลือกครับ choice คำตอบสี่ข้อครับมาเลยครับ ข้อหนึ่ง Facebook ข้อสอง ไลน์ ข้อสาม Tinder ข้อสี่ WhatsApp ทีมบ้านรอดบุญครับมีเวลาสิบห้าวินาทีครับถ้าพร้อมแล้ววิเคราะห์และต้องตอบนะครับ สิบห้าวิไปครับ
เลือก WhatsApp
นี้นะครับ
ส่วนใหญ่เป็น Facebook กับไลน์
ตอบ
อืม
ข้อสาม
ข้อสามว่าอธิบาย
สิบห้าวินะครับ สี่ สาม สอง หนึ่งหมดเวลาครับผมและข้อนี้ครับทีมบ้านรอดบุญแก่เก่าเกมจะต้องตอบแล้วครับพ่อโน้ตและคุณย่านิดครับข้อนี้จะตอบว่า
ข้อสาม
ข้อสามนะครับคุณย่านิดนี่เป็นคนที่มั่นใจมากถามปุ๊บตอบปั๊บไม่ปรึกษาหรือใครตอบเลยคุณพ่อโน้ตครับช่วยอธิบายนิดนึงนะครับว่าแต่ละข้อเหตุผลต่างกันไปยังไงครับ
ข้อหนึ่งกับข้อสอง Facebook กับ ไลน์ เนี่ยส่วนใหญ่คือคนไทยนิยมใช้กันครับงั้นการหลอกลวงมันก็คือคนไทยก็หลอกกันเองได้ครับ WhatsApp เนี่ยจริงๆมันก็ค่อนข้างจะก้ำกึ่งระหว่างไทยกับต่างชาติครับซึ่งต่างชาติถามว่าใช้มันก็มีมีบ้างนะครับที่เขานิยมใช้แต่ว่า
อืม
Tinder เนี่ยไม่แน่ใจครับ
Tinder คุณคุณพ่อโน้ตไม่รู้จักเหรอครับ
ไม่รู้จักครับ
ถามคุณย่าดีกว่าคุณย่ารู้จัก Tinder ไหมครับ
รู้จักแต่ทินเนอร์ค่ะ
อันนี้ Tinder เป็นแอปพลิเคชันหนึ่งที่เขาชอบหาคู่กันนะฮะทีมบ้านรอดบุญตอบแล้วว่า Tinder ซึ่งเป็นคำตอบที่ และข้อนี้ครับลำดับหนึ่งร้อยคะแนนบ้านรอดบุญนั้นตอบ ผิดครับผม
เย้
คุณย่าเย่ทำไมคุณย่าได้ศูนย์นะ โอเคมาดูเหตุผลกันนะครับอย่างที่บอกว่าข้อใดที่ไม่ใช่แอปพลิเคชันที่มิจฉาชีพชอบหลอกลวงในประเทศไทยย้ำนะครับในประเทศไทยข้อหนึ่งข้อสองถูกต้องครับวิเคราะห์มาข้อสามและข้อสี่แหมก้ำกึ่งกันเหลือเกินข้อสามอาจจะยังไม่ไม่คุ้นใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้ว Tinder เนี่ยนิยมกันมากครับในหมู่แบบวัยรุ่นหรือคนที่ชอบเหงาเป็นแบบแอปหาคู่หลอกให้รักแล้วก็แบบหลอกให้เรา โอนตังหรือหรือหลอกลวงเยอะเยอะจริงๆเยอะมากครับส่วน WhatsApp นะครับในเมืองไทยก็มีใช้แต่ว่าค่อนข้างน้อยมิจฉาชีพเลยไม่อยากเสียเวลาหลอกลวงกันตรงนี้นะครับผมนะฮะเพราะฉะนั้นข้อนี้ครับทีมบ้านรอดบุญก็ได้ไปศูนย์คะแนนนะครับยังตามหลังอยู่นะตามหลังอยู่นะโอเคโอเคแต่เรายังมีนะครับรอบสองให้แก้ตัวซึ่งจะเริ่มเล่นจากทีมที่ได้คะแนนน้อยกว่านะครับนั่นก็คือทีมบ้านรอดบุญนะครับแก่เก๋าเกมคุณย่านิดและคุณพ่อโน้ตครับเราจะเล่นก่อนเนาะแต่รอบนี้เหมือนไฟบังคับแล้วครับรอบแรกเราศูนย์คะแนนถ้าเราเลือกต่ำกว่าห้าสิบก็ก็ไม่ได้ถูกไหมครับแต่ต้องเลือกคะแนนสูงกว่าแต่ว่าถ้าเกิดตอบผิดก็ศูนย์ทีมพ่อเก๋าลูกเก๋จะไม่ต้องเล่นแล้วจะชนะไปเลยเพราะฉะนั้นเหมือนโดนบังคับว่าข้อนี้พ่อโน้ตและย่านิดต้องตอบให้ถูกนะครับ และคำถามข้อนี้ครับในรอบที่สองนะครับทีมบ้านรอดบุญนะครับจะเลือกคำถามกี่คะแนนดีครับผมปรึกษาหารือครับน้องปูนว่าไงน้องปูน
ว่าไงคุณ
เอากี่คะแนนดีลูก
ตัวเอาสามร้อยค่ะ
สามร้อยเลยเหรอสามร้อยก็ตรงนี้เหรอไม่มีอ่ะน้องปูน มันเลยมันเลยมีแค่สองร้อยน้องปูน
เอาสอง สองร้อยค่ะ
สองร้อยนะคุณย่านิดจะเชื่อหลานไหม
เชื่อค่ะ
เชื่อเลยบนหรือล่างนี่ครับ
ได้ค่ะ
ล่างนะครับและคะแนนสองร้อยคะแนนของบ้านรอดบุญนะครับผมจะเกี่ยวข้องกับ สถานการณ์การโกงถ้าพร้อมแล้วขอคำถามจากมิจฉาชีพเลยครับ คำถามนะครับถ้าพี่สาวของเรานะครับโดนหลอกให้ไปโอนเงินผ่านตู้ เอ ที เอ็ม เราควรบอกให้พี่สาวของเราเนี่ยโทรไปเบอร์ไหนมากที่สุดขอตัวเลือกครับ ช้อยข้อหนึ่งครับหนึ่งหนึ่งห้าห้าช้อยข้อที่สองครับหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ช้อยข้อสามครับหนึ่งสามศูนย์ศูนย์และช้อยข้อสี่ครับหนึ่งหกหกเก้า สิบห้าวิครับวิเคราะห์ครับข้อไหนคือสายด่วนป้องกันการโกงอ่าวิเคราะห์ดูครับ
แม่แม่คุณอันไหนเนี่ย
เอาหนึ่งหกหกเก้า
หนึ่งหกหกเก้าอ่าอันเบอร์เรื่องหกเก้า
เกี่ยวกับ เกี่ยวกับ
ที่ที่เรียกโทรเรียกแม่
ที่รถพยาบาลฉุกเฉินนะคะ
ฉุกเฉินเนี่ยรถฉุกเฉิน
โรงพยาบาลฉุกเฉิน
ใช่ใช่แล้วก็หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์เนี่ย
หนึ่งนะ
ของกินน่ะ
ของกินโทรเรียกของกินค่ะ
อ่าน่าจะโทรเรียก อ่า คราวนี้หนึ่งสามศูนย์
หนึ่งสามศูนย์ศูนย์นี่ไม่ไม่คุ้นไม่คุ้นนะคะ
ไม่ ไม่ เออไม่คุ้นใช่ไหม
จะไม่คุ้น
หนึ่งหนึ่งห้าห้าเนี่ยน่าจะเป็นเบอร์เกี่ยวกับโทรแจ้งมิจฉาชีพอะไรสักอย่าง
หนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งห้า
แต่ของแบบพวกการท่องเที่ยวแล้วแม่ตอบว่าตอบอันข้อหนึ่ง
ข้อหนึ่งแล้วกัน
เออ
เวลาหมดหมดเวลาแล้วครับตอนนี้การปรึกษาหารือสิบห้าวิก็หมดไปแล้วนะครับและผมต้องขอคำตอบมานะ
ครับ
คำตอบข้อนี้ของบ้านรอดบุญจะตอบว่าครับ
ข้อหนึ่ง
ข้อหนึ่งค่ะ
ค่ะ
คุณย่ามั่นใจนะครับถ้าคุณย่าตอบถูกสองร้อยเลยนะถ้าตอบผิดศูนย์นะครับ
มั่นใจแล้ว
มั่นใจอ่ะ
มั่น
กำลังใจให้ถ้ามั่นใจ โอเค
นี่น้องบุญน้องบุญบอกมั่นใจก็โอเคเลย นะครับ
โอเค
โอเคนะครับและข้อนี้นะครับทีมบ้านรอดบุญตอบมาแล้วสายด่วนหนึ่งหนึ่งห้าห้าเป็นคำตอบที่จะศูนย์หรือสองร้อยคะแนนจะศูนย์หรือสองร้อยคะแนนข้อนี้ครับ
สองร้อย
สองร้อยนะ ข้อนี้ทีมบ้านรอดบุญ ตอบถูกครับรับไปเลยสองร้อยคะแนนโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายสายด่วนแต่ละข้อนะครับว่าเป็นสายด่วนของอะไรนะครับหนึ่งหนึ่งห้าห้านะครับถูกต้องครับเป็นสายด่วนของการระวังภัยการหลอกลวงโดยมีเจ้าหน้าที่ครับของศูนย์ป้องกันปราบปรามฉ้อโกงประชาชนของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับผมจดไว้เลยเบอร์นี้ครับจะมีเจ้าที่ตำรวจรับเรื่องครับเกี่ยวกับการปราบปรามการฉ้อโกงครับข้อนี้เช็คได้ว่าคนไหนโกงหรือไปร้องเรียนว่าคนนี้โกงได้เลยนะครับหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ครับจะเป็นไก่ทอดพิซซ่าก็เบอร์นี้นะฮะคุณหูอยู่หนึ่งสามศูนย์ศูนย์นะครับจะเป็นของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์คือจะเป็นเรื่องของการร้องเรียนนะครับร้องเรียนร้องทุกข์กระทำการทำร้ายร่างกายของเด็กสตรีแล้วก็การค้ามนุษย์นะครับผมข้อสี่ หนึ่งหกหกเก้าเบอร์สายด่วนสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาตินะครับก็เป็นสายด่วนที่ใช้สำหรับเวลาเราเจ็บไข้ได้ป่วยเหตุฉุกเฉินคนหมดสติเกิดอุบัติเหตุก็โทรเบอร์นี้ได้เลยครับโรงพยาบาลสถานพยาบาลที่จะมารับเราในที่เกิดเหตุอย่างเร็วที่สุดเลยนะครับผมและข้อนี้ครับทีมบ้านรอดบุญครับรับไปสองร้อยคะแนนก็ถือว่าตอนนี้นำไปก่อนแล้วนะครับสองร้อยต่อหนึ่งร้อยคะแนนมาถึงทีมพ่อเก๋าลูกเก๋ครับเราตามอยู่หนึ่งร้อยเนาะแต่ว่าเรายังมีโอกาสครับในรอบที่สองเอาละฮะต้องเลือกแล้วครับทีนี้ทีมพ่อเก๋าลูกเก๋ครับจะเลือกคะแนนเท่าไหร่ดีครับ
กองเชียร์ว่าไง
ร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบ
กองเชียร์
ร้อยห้าสิบ เท่าไหร่ร้อยสิบก็พอแล้ว
ร้อยห้าสิบค่ะ
โอเคร้อยห้าสิบครับ
ร้อยห้าสิบ
บนหรือล่างครับ
ตั้งค่ะ
ล่างครับ
และทีม พ่อเก๋าลูกเก๋เลือกแล้วนะครับ และคำถาม หนึ่งร้อยห้าสิบ คะแนนของทีมพ่อเก๋าลูกเก๋ครับ เกี่ยวข้องกับคุณสมบัติการโกงนะครับ ถ้าพร้อมแล้วขอคำถามจากมิจฉาชีพครับคำถามนะครับ เราจะให้ดูนะครับคุณสมบัติ สาม ข้อนะครับ ว่าจะนำไปสู่การโกงแบบไหนครับ เริ่มจากข้อแรกครับ กินแล้วร่างกายแข็งแรง ข้อสองครับ เลขแปลกปลอมติดอยู่บนกล่อง ข้อสามครับลดกระหน่ำเหมือนได้ฟรี และคำถามข้อนี้ครับ ถามว่าคุณสมบัติทั้งหมดเนี่ยจะนำไปสู่การโกงอะไรครับ ถ้าพร้อมแล้ว สิบห้า วิครับ ไปครับ คุณแม่โอก็ช่วยวิเคราะห์
สินค้า สินค้า
รถกระหน่ำ
ข้อโน้ตอ่าสินค้าเหรอครับเอ๊ย
ซื้อของใน
สินสิน
ยังไง
ออนไลน์ป่ะ
สินค้าพวกเอ่อ สินค้าออนไลน์ที่อาหารเสริมอ่ะก็เป็นอาหารเสริมที่ส่งมาไงแล้วมาเรียกอย.ปลอมนั้นราคาถูกและกินแล้วร่างกายแข็งแรงใช่แน่นอน
อ๋อ
นับถอยหลังครับเหลือห้าวิครับ สี่
ใช่ปะคิดเหมือนกัน
ใช่ใช่
สาม
เติมออนไลน์
สอง หนึ่งหมดเวลาครับพ่อเก๋าลูกเก๋ครับต้องตอบแล้วครับว่าคุณสมบัติทั้งสามข้อนี้นำไปสู่การโกงอะไรขอคำตอบครับ
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารปลอมครับ
คุณสมบัติทั้งสามข้อนี้ครับเขามาหลอกลวง เพื่อ ขายอาหารเสริมปลอมถูกต้องครั
เย
บ
้
หนึ่งร้อยห้าสิบคะแนนรับไปเลยครับผม สรุปคะแนนนะครับวันนี้ทีมพ่อเก๋าลูกเก๋ครับชนะไปด้วยสองร้อยห้าสิบต่อสองร้อยคะแนน ก็เข้ารอบต่อไปนะครับยังไงครับอย่าลืมไปหาข้อมูลเยอะๆครับเพื่อไปแข่งขันกับอีกหนึ่งทีมที่รอเราอยู่นะครับส่วนวันนี้ครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับทีมบ้านรอดบุญแก่เก๋าเกมแล้วก็กองเชียร์ด้วยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณกองเชียร์ทั้งสองบ้านนะครับผมนะครับยังไงอย่าลืมนะครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด
ขอบคุณค่ะ
subscribe นะครับบอกต่อให้มาดูกันเยอะๆนะครับเราจะได้รู้ทันกลโกงครับทุกรูปแบบเลยนะครับผมและสำหรับวันนี้นะครับขอขอบคุณนะครับกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ที่สนับสนุนรายการเก๋าชนะนะครับขอบพระคุณครับผมและก่อนจากกันในวันนี้นะครับผมมีคาถากันโกงมาให้ครับรับรองว่านะครับเมื่อได้คาถานี้ครับเราจะไม่ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพอย่างแน่นอนพร้อมแล้วครับ มาฟังคาถากันครับคาถาข้อหนึ่งตั้งสติอย่าคลิกอย่าแชร์ข้อสองบันทึกหน้าจอเก็บไว้เป็นหลักฐานข้อสามปรึกษาลูกหลานคนใกล้ตัวแค่นี้นะครับทุกคนก็จะชนะทุกกลโกงด้วยความเก๋าเพราะว่าเราคือเก๋าชนะ วันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ หากคุณสนใจเรียนรู้วิธีการรับมือกับกลโกงในโลกออนไลน์ พิมพ์คำว่าสนใจในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code เพิ่มเราเป็นเพื่อน แล้วเข้ามาเรียนรู้ได้ที่ ไลน์ Official เก๋าชนะ เก๋าชนะ